พระสารีบุตรเถระ เอตทัคคะในทางผู้มีปัญญา ตอนถูกกล่าวหาว่ากราบไหว้ทิศ สมัยหนึ่ง เมื่อพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน ภิกษุทั้งหลายผู้เป็นปุถุชนและบวชได้ไม่นาน สังเกตเห็นพระสารีบุตรเถระก่อนนอนท่านจะประนมมือประคองอัญชลี แล้วกราบอย่างนอบน้อม บางคืนกราบไปทางทิศเหนือ บางคืนกราบไปทางทิศใต้ บางคืนกราบไปทางทิศตะวันออก และบางคืนก็กราบไปทางทิศตะวันตก แล้วจึงนอนหันศีรษะไปทางทิศนั้นๆ จึงพากันเข้าใจว่า พระสารีบุตรนี้ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิกราบไหว้ทิศทั้งหลายอยู่ แล้วพากันเข้าเฝ้ากราบทูลความแด่พระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์แม้จะทรงทราบความมุ่งหมายการกระทำของพระเถระเป็นอย่างดี แต่เพื่อประกาศความเป็นผู้ทรงคุณธรรมของพระเถระให้ปรากฏ จึงรับสั่งให้เรียกพระเถระมาเข้าเฝ้าแล้วตรัสถามว่า สารีบุตรทราบว่าเธอยังกราบนอบน้อมทิศทั้งหลายอยู่อีกหรือ พระเถระทราบพุทธประสงค์ที่ทรงถามเช่นนั้นจึงกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์มิได้กระทำการนอบน้อมทิศทั้งหลาย แต่ข้าพระองค์กระทำนั้น เพราะทราบว่าพระอัสสชิเถระผู้เป็นพระอาจารย์สอนธรรมแก่ข้าพระองค์จนได้บรรลุโสดาปัตติผล ท่านอยู่ทางทิศนั้น ข้าพระองค์จึงกราบนอบน้อมพระอาจารย์ เพื่อแสดงความเคารพและระลึกถึงก่อนแล้วจึงนอนหันศีรษะไปทางทิศที่อาจารย์สถิตอยู่นั้น พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสยกย่องชมเชยพระสารีบุตรเถระเป็นอันมาก แล้วตรัสเตือนให้ภิกษุทั้งหลายถือเอาพระเถระเป็นแบบอย่าง จงกระทำการเคารพนอบน้อมต่ออาจารย์ผู้อบรมสั่งสอน ดังเช่นพระสารีบุตรปฏิบัตินั้น